สูญเสียครั้งใหญ่ กระแต ภรรยาเติ้ล แจ้งข่าวเศร้า เพื่อนๆสุดอาลัยไปเป็นนางฟ้าแล้ว ล่าสุดทำเอาคนในวงการบันเทิงหลายท่านออกมาแสดงความอาลัยต่อการเสียชีวิตของคุณแม่วงเดือน มารดาของกระแตเสาวคนธ์ ภรรยาเติ้ลตะวัน โดยกระแตได้มีการออกมาโพสต์ข้อความสุดเศร้า พร้อมกับประชาสัมพันธ์กำหนดการสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจ ที่วัดปราสาท อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ส่วนทางด้านดวงดาวจารุจินดา ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมกับระบุข้อความว่า ยายป่วยใช้เวลารักษาเข้าออกโรงพยาบาลมาโดยตลอด ย่าจะคอยเชียร์ยายตลอดว่ายายต้องสู้นะ เราสองคนมีหลานสาวที่น่ารัก เป็นแก้วตาดวงใจของเรา เราต้องดูแลหลานสาวเราเติบโต ยายจะยิ้มรับย่าและคอยบอกยายประโยคเดิมๆมาโดยตลอด มาวันนี้ยายคงเหนื่อยและอ่อนล้าที่จะสู้ ยายจากพวกเราไปเมื่อวานตอนกลางคืน ขอให้ยายไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอบคุณทุกสิ่งที่ยายทำให้ กางเกงที่ใส่นอนอยู่ทุกวันนี้ก็ฝีมือยาย ดีใจที่เราได้มาดองกัน มาเป็นแม่ยายที่น่ารักของน้องเติ้ลรักยายนะคะ วันหนึ่งเราคงได้พบกัน แฮชแท็กด้วยรักและอาลัย แฮชแท็กเด็กหญิงมียา หลานสาวคุณย่าดาว ทางทีมข่าวเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณเติ้ลและกระแตด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่ไปสู่สุคติค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ